ครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่ๆแฟนคลับเวียดนามนะครับผมก็ได้ช่วยกันนะครับผมจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมโดยใช้ชื่อของผมนี่เป็น head ใหญ่ในการทำงานนี้ครับผมก็เป็นสะพานข้ามชุมชนครับ
อืมจริงๆเรารู้สึกไงมันเหมือนเป็นสะพานบุญด้วยเนาะเพราะ
ใช่ครับผมเพราะผมคิดว่าสะพานที่พี่ๆเขาทำเนี่ยมันเป็นสะพานที่สามารถใช้ได้จริงด้วย แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นเนี่ยเขาได้ใช้งานจริงๆด้วยครับ
จริงๆรู้มาก่อนไหมคะว่าแฟนคลับที่เวียดนามเขารวมตัวกันทำโปรเจกต์
ได้เคยได้ยินมาครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาร่วมทำโปรเจกต์กัน แล้วก็มาเห็นอีกทีตอนสุดท้ายก็คือตอนที่สะพานเสร็จแล้วครับ
เป็นไงภูมิใจกับแฟน
ดีใจครับผมไม่เคยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีสะพานเหมือนกันครับ
เป็นชื่อตัวเอง
ใช่มีป้ายกลัฟ คณาวุฒิครับ
ก็คือฉีกแนวไปเลยคนอื่นเขาซื้อดงซื้อดาวอะไรเขาได้มาหมด
ใช่เราได้เป็นสะพาน
เราไปซื้อสะพาน เออหลังจากนี้มันมีแผนไหมว่าแฟนคลับเราจะไปซื้ออะไรเป็นชื่อเราอีกเงี้ยพี่กลัฟ
ใช่ครับ โอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ตื่นเต้นตลอดลุ้นตลอด
ก็เอาจริงๆก็ไม่ต้องเล่นใหญ่ก็ได้ <laughs> เอาเป็นของเล็กๆแต่เป็นชื่อกลัฟ คณาวุฒิอย่างนี้ก็ได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบของเล็กๆก็มีค่าแล้วเหรอ
คือเราก็ไม่ได้อยากให้แบบพี่ๆแฟนคลับเขาทำอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็แค่อยากให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบ รักษาสุขภาพตัวเองคอยให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราแค่นั้นก็พอแล้วครับผม
ปีที่เราได้ปีนี้ได้สะพานเนาะปีหน้าคาดหวังว่าจะได้อะไร
เราแล้วผมบอกอะไรนะครับตึกใช่ไหมครับ
ตึกใช่ครับ
เอาใหญ่กว่าตึกอีกได้ไหมรอบนี้
เป็นไร
ได้จริง
ดูดาว
ภูเขาไฟครับ
เออภูเขาไฟ
เดี๋ยวมีชื่อไปติดจริงๆทำไงอะ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่น
เอาไฟกลัฟหายากหน่อยนะ
<laughs> ครับ
จบยัง
ครบรอบ3ปีค่ะลูกบอลของกลัฟเป็นไงคะอยู่กันมา3 ปีแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ผ่านไปเร็วมากคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเพิ่งจะทำฉลองครบ2ปีไปเองแต่ว่าตอนนี้ครบรอบ3ปีแล้วแต่เขาก็อย่างว่าเขาบอกว่าเวลามีความสุขมันจะผ่านไปเร็วใช่ครับก็ดีใจที่พี่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาคอยให้กำลังใจคอย support เรากันมาตลอด3ปีเลยครับผม
เป็นกำลังใจในการทำงานตลอดที่ผ่านมาเลย
ใช่ครับทุกๆงานก็คือแบบพี่ๆเขาก็คอย support คอยสนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยพี่ๆเขาจะคอยให้กำลังใจเราตลอด
เห็นมีเหมือนเป็นทำกิจกรรมอะไรด้วยปะ
ใช่ครับผมเราก็มีจัดทำคลิปออกมาครับผมให้เพื่อจัดทำให้พี่ๆแฟนคลับลูกบอลทุกๆคนครับ
เป็นคลิปอะไรคะพี่กลัฟ
ก็เป็นคลิปเหมือนกับเป็นของที่แบบเป็นรูปต่างๆที่พี่ๆแฟนคลับเขาเอามาให้เราเนี่ยแหละครับเราก็จัดเช่าสตูแล้วก็จัดบ้าน ครับผม
ตอนเห็นแล้วซึ้งไหม
อะไรนะครับ
ตอนได้เห็นซึ้งไหม
ซึ้งครับเพราะว่าบางรูปเอาจริงๆคือตอนที่เราได้มาเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นรูปจริงๆครับผมแต่ว่าพอเราได้มาเห็นรูปของจริงที่พี่ๆเขาตั้งให้ทำให้เนี่ยคือบางคนแบบถักแบบเขาเรียกอะไรเป็น knitting เหรอครับหรือโครเชต์หรืออะไรสักอย่างครับถักเป็นรูปหน้าเราอย่างเงี้ยครับซึ่งมันใหญ่มากแล้วแบบมันน่าจะต้องใช้เวลานานมากก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
เป็นเรื่องงานค่ะ
ไปเรื่องอื่นต่อเลยนะ
เออไปเรื่องอื่น
ฝันที่เป็นจริงของเรามาเร็วเหมือนกันนะกับก็คือการความใฝ่ฝันที่อยากเล่นหนังอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ก็มาไวครับเรียกได้ว่าทุกๆอย่างมาไวมากทั้งเรื่องละครทั้งเรื่องภาพยนตร์แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของเราที่เราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้ลองทำครับผม
ตกใจไหมครับโปรเจกต์ดีๆของช่องอะเขายกให้กลัฟหมดเลยมันจะเป็นแรงกดดันสำหรับเราไหม
ก็ถ้าถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงครับผมเพราะว่าพี่ๆ ภายในช่องพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องเขาก็อาจจะเห็นศักยภาพอะไรในตัวเราเนี่ยแหละครับเลยเลือกให้เราเนี่ยได้มาทำในหน้าที่ณตรงนี้แต่ว่าเราก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่เพื่อไม่ให้พี่ๆผู้ใหญ่เขาผิดหวังแล้วกันครับ
กลัวจะเป็นเป้าของเพื่อนๆในช่องไหมว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเหมือนว่าช่องพยายามดันกลัฟอยู่คนเดียวโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ดียกให้กลัฟหมดเลย
อันนี้ก็ไม่นะครับเพราะว่าเราก็ โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
<laughs> แล้วเราก็พยายาม คิดว่าพี่ๆทุกๆคนเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วเวลาที่แบบเราได้เจอพี่ๆหลายๆคนในช่องเนี้ยครับพอเราได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่ามีโอกาสได้ทำความรู้จักจริงๆก็คือพี่ๆทุกคนเขาน่ารักมาก
เวลาได้โอกาสแบบนี้มาเราทำยังไงเราทำการบ้านหนักยังไงหรือว่าเรา
เออเรากดดัน
ๆโอ้
เตรียมตัวกับมันยังไงกับ
ทำการบ้านหนักครับผมเพราะว่าในหลายๆโอกาสที่ผมได้รับมาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เป็นก้าวสำคัญของเราเราก็อยากจะทำทุกก้าวสำคัญของเราเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดเราก็พยายามจะทำการบ้านทุกๆครั้งที่เราได้รับโอกาส
มีไปอะไรบ้างลูกมีเรียน acting หรือเรียนอะไรเพิ่มไหมคะพี่กลัฟ
แต่ละก้าวเราเหมือนแบกความหวังเลยนะ
เรียน acting ตอนนี้จริงๆถามตัวเองก็อยากเรียนเพิ่มนะครับแต่ว่าคิวมันไม่มีจริงๆครับใช่
ไม่ได้ไม่ว่างเนาะ
ใช่ครับ
แต่ละก้าวของกลัฟมันแบกความหวังความกดดันทั้งหมดเลยเรากดดันตัวเองไหมหรือว่าเราต้องมีความเครียดหรือว่าอะไรยังไงมันคิดยังไง
กดดันไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามทำการบ้านให้ดีพยายามเตรียมตัวให้ดีแล้วพอเราไปเริ่มทำงานจริงเงี้ยทุกอย่างมันก็น่าจะออกมาดีครับ
หลายคนคิดว่าแบบเว้ยกลัฟประกบนางเอกเบอร์ต้นทั้งนั้นเลยหลังจากนี้ลงไม่ได้แล้วนะ
เออ
โอ้โห
<laughs> อ่า
ก็
เพราะเรามาสุดแล้วนะเนี่ย
เรามาสุดเออมันสุดทุกทางเลยนะ
เรามาสุดแล้วนะพี่เจนนี่พี่แอนโอ้โห
ใช่ครับมันก็ดีใจครับแล้วก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทำความเขาเรียกอะไรได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมครับผมอย่างเวลาเราได้ทำงานกับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์เยอะๆในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยพอเราได้มาร่วมงานจริงๆเราสามารถนำความรู้ที่พวกพี่เขาแชร์ให้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเราได้ด้วย
เราต้องปรับตัวยังไงครับในการทำงานกับรุ่นพี่ๆเนี่ยยังไม่เจอ
ปรับตัวยังไงก็ต้องทำตัวให้พร้อมที่สุดครับอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องพยายามทำตัวให้พร้อมมากที่สุดเพื่อที่ว่าเราพอไปเจอกับพี่ๆที่เขาเป็นนักแสดงที่แบบเป็นมืออาชีพหลายๆคนอย่างเงี้ยพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเรา
อ่า
ขอซับเหงื่อน้องแป๊บนึงมือไหลมากเลยตอนเนี้ย
ใช่
กลัฟร้อนเนาะเอาชุดอะเนาะ
ชุด
มันก็ถามเรื่อง
ชุดมันอยู่ -20
หนาว
เรื่องงานต่างประเทศ
ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม
ชุดคือ -20 องศาอยู่ไหนคะ
ถามถึงนี้เลยเรื่องหนังนี้เลยว่าต้องปรับตัวกับ
โอเค
ครับ
ไปเลยต่อเลยผลงานคำถามจากผลงาน
เอายัง
สู้ๆครับพี่กาว
โอเคครับ
ไปเรื่องอื่นแล้วนะ
น้องยังหนุ่มแล้วก็ยังฮอต
กราฟ
โอเค
อ่ะ
ฮอตมากครับตอนนี้
ต่อเลยอ่ะเมื่อกี้เรื่องอะไรคะ
เห็นว่าแต่ว่าช่วงนี้เราน่าจะมีงานต่างประเทศเข้ามาแล้วเนาะ
ใช่ครับก็มีเริ่มติดต่อกันมาเข้ามาบ้างแล้วครับผม
เป็นประเภทไหน
อะไรนะครับ
เป็นแบบ
fan meeting fan meeting ปะ
เป็นโซนไหนโซนไหน
โซนเอเชียก็มีครับยุโรปก็มีครับผมแต่ว่า
เป็นงานประมาณไหน
ทำงานการเดินทาง
เกี่ยวกับเป็น fan meeting กับพี่ๆแฟนคลับที่เป็น inter fan เนี่ยแหละครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างตอนนี้บวกกับคิวของเราด้วยก็อาจจะ รอนิดนึงครับแต่ว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ
ที่เป็นงานเป็นโปรเจกต์เป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีมาใช่ไหม
ประเทศ
ยังเลยครับ
fan meeting นี่คาดว่าจะได้จัดไหมครับ
ที่ไทยหรือว่า
ที่ต่างประเทศครับผม
ถ้ามีโอกาสจัดแน่นอนครับ
อ่า
แต่ที่ไทยจัดแล้ว
แต่ว่าเป็นแบบ
ที่ไทยจัดเรียบร้อยแล้ว
ประเทศไหนบ้างเวียดนามอะไรประมาณนี้ไหม
ก็อาจจะเริ่มจากละแวกเพื่อนบ้านเราก่อนเนี่ยแหละครับผมภายในโซนเอเชียนี้ก่อนถ้าเกิด
อ่า อ่า
ดู feedback อะไรโอเคก็อาจจะได้เห็นไปทางโซนยุโรปอเมริกาอะไรพวกนี้ครับ
แต่ว่าคือเราก็ต้องดูสถานการณ์อีกใช่ไหมว่ามันไปได้ไปไม่ได้
ใช่ครับผมถ้าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันครับ
ที่ผ่านมาเขาเรียกร้องไหมว่าเขาอยากเจอเราแฟนอินเตอร์อะไรเงี้ย
เยอะมากครับพี่ๆ inter fan นี่คือเราก็เข้าใจพี่ๆเขานะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันด้วยโอกาสที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมถ้าเกิดสมมุติเราไปตามใครที่แบบเป็นศิลปินต่างประเทศคนนึงเราก็อยากจะมีโอกาสที่จะให้เขามาหามาเจอเราบ้างเหมือนกัน
อ่า
ครับ
อืม
ขออัปเดตละครที่กับพี่เจนหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็เรื่องละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตานะครับผมก็ถ่ายไปได้ประมาณ 25% มั้งครับนั่นแหละครับก็
เป็นไงบ้างได้เข้าฉากกับพี่เจน
ได้เข้าไปประมาณ2ซีนเองมั้งครับ เพราะว่าซีนที่แบบเป็น location ที่แบบเป็นบ้านของพี่เจนนี่อะไรพวกเนี้ยเรายังไม่ได้ไปเริ่มถ่ายนะตรงนั้นเราก็จะพยายามเก็บแบบซีน รอบๆก่อนครับ
ยากไหมคะตื่นเต้นยังไงไหมตอนเข้าฉาก
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันก็ใหม่ใหม่มากสำหรับเราในเรื่องของละครครับ เราก็ นั่นแหละครับเตรียมตัวไปให้ดีครับผมแล้วก็พอไปถึงหน้าเซตเราก็พยายาม ใช้สิ่งที่เราทำการบ้านมาทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้งานณตรงนั้นครับผมทำให้ทุกอย่างมันไปได้ ไหลไหลไปได้ด้วยความ flow ครับผม
ตอนนี้เริ่มสนิทแบบมีความสนิทสนมกับพี่เจนหรือพี่เจนเขาละลายพฤติกรรมเราสร้างความสนิทสนมกับเรายังไงบ้าง
พี่เจนเอาจริงๆผมก็เริ่มสนิทในระดับหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับพอพี่เจนนี่เขาก็แบบคอยช่วยเหลือเราเยอะมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ครับ
เริ่มรับรู้ถึงพลังของพี่เจนเลยยัง
โอ้รู้นานแล้วครับ
เขาส่งมาอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเขามี
เอาจริงๆรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะได้ต้องมาเจอพี่เจนด้วยครับจากพวกผลงานการแสดงของพี่เขาในหลายๆเรื่องก็คือแบบพี่เขาจัดเต็มแล้วก็ใส่เต็มทุกเรื่องเลยครับ
เวลาเราพอมาเล่นเองแล้วมันเป็นยังไงมัน touch ไหมหรือว่ามันแบบ
มันก็ touch นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องจูนไม่ใช่หมายถึงทางพี่เจนนี่จะหมายถึงทางผมเนี่ยอาจจะต้องจูนปรับเรื่องการแสดงอะไรหลายๆอย่างนิดนึงครับ
ก็คิดว่าน่าจะเข้าขากันเป็นเคมีใหม่ๆ
ใช่ครับก็รอติดตามได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ